กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เราก็อยู่กันใน เอ ไอ Little Taste นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้จะมาทำอะไรครับผมนอกจากการขี่ Fat Tail Dandy นะครับผม คือผมผมถ่ายรูปไปให้เพื่อนผมดูแล้วเพื่อนผมมันบอกนั่น Fat Tail Dandy ไว้ไว้แอสโตรก ตัวใหญ่จังวะ แล้วตัวอะไรอีกตัว เอาละทุกคนตอนนี้ผมไปก้าวจากลิฟต์แล้วนะครับ คือตราบใดที่เราอยู่ในลิฟต์นี้เราก็จะปลอดภัยนั่นเองนะคะทุกคน แต่พวกฟัตแฟตไอพวก Little Brain พวกเนี้ยมันมันตีเราทีเดียวแล้วเราไม่ตายนะทุกคนแต่ว่ามันจะมีขีดเลือดให้เรา มันของจริงเลย เอาจริงๆผมชอบวีในเวอร์ชันนี้มาเลยนะเนี่ยมันดูดิดูมันแบบ เท่ดีอะ ด้วยความที่ผมเป็นคนแบบชอบวีอยู่แล้วไง แล้วผมมาเห็นวีตัวนี้คือแบบชอบยิ่งขึ้นไปอีกอะเฮ้ยทุกคนมาทำท่าอะไรด้วยอะดูดิ ไป เลิกดูวีไปขี่ dandy ขั้นแรกเราต้องตามหาไอ้ Fat Tail Dandy ซะก่อนนะคะทุกคนว้าย ว้า ตัวตัวเองตกตายไปแล้วนะครับผม อันนี้หมา dandy นะครับผม ไอ้เพป แต่เราต้องการที่จะหาเจ้าของของมันเพื่อกันขี่ ฮัลโหล เราต้อง รอมันเดินมาแถวๆหน้า ลิฟต์ นะคะทุกคน
ฝากไปก่อนให้แม่กิน
ขออนุญาตเดินหานะ ในระหว่างที่ผมหา Fat Tail Dandy ขออนุญาต stop คลิปก่อนนะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ปัญหาก็คือเราหา Fat Tail Dandy ไม่เจอนะคะ เออ เนี่ยทุกคนเราเจอแต่เชลลี่อ่ะ เราต้องเล่นไปสักพักมันถึงจะเดินออกมา เจ้าตัวเจ้าตัวเริ่มอธิบายไปแล้วค่ะว่าเจ้าตัวพวกที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะมันคือ fan-made ที่เขาจะเอาผู้ main มาเปลี่ยนเป็นตัว Little แล้วเขาจะเปลี่ยนตัว Little ให้กลายเป็นตัวแบบ Fat Tail
ทำไมเยอะเลย
วงเล็บเพื่อนผมบอกอะ
อ๋อนั้นพ่อเอามาได้
แล้วที่สำคัญนะคะตัว Little พวกนี้มันจะไม่มีหน้าตาที่น่ากลัวนะมันจะน่ารักค่ะทุกคนมันจะน่ารักน่ากอดมันตุ๊กตาเลย ในระหว่างที่เราเล่นนะคะทุกคนก็จะได้ยินเสียงแบบ เสียงพวกนางบ่นไปทีละตัวทีละตัวนะคะ ก็ไอ้ Fat Tail Dandy มันอยู่ในวัวนี่ไงทุกคนมันเดินมาแล้ว แอบตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน โอ้ มันส่ง Little V มันด้วย โอ้ มีสมุนนิกสวย แต่ต้องแอบย่องไปด้านหลังมันนะคะทุกคน เอาเอา โอ๊ยโอ๊ย ตีไม่ค่อยแรงนะคะทุกคน แต่ต้องแอบ นี่นี่เออได้แล้ว เย้ ในที่สุดเราก็ได้ขี่ Little เออ Fat Tail Dandy โอ้ย แต่ต้องระวังด้วยนะคะทุกคน ถึงแม้เราจะอยู่บนหลังของเจ้า Fat Tail Dandy เนี่ยนะคะทุกคนแต่ว่าตัวอื่นก็ยังสามารถที่จะโจมตีเราได้นะคะ นี่นะคะทุกคน เอ๊ะทุกคนนะ นี่แบบนี้นะคะทุกคน อย่าคิดนะคะทุกคนว่าเราอยู่บนหลังของไอ้ Fat Tail Dandy เราจะเป็นพวกกับพวกมันได้ ไม่มีทาง โอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ